ของเล่นของเล่น เดี๋ยวปล่อยให้เล่นหน้านี้นะ ห้ามดุด้วยนะ เดี๋ยวมันจะโดน ว้าวว้าวว้าว อันนี้ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ที่ดุนะครับ นี่เตรียมไม่รอโยนใส่อีปอ นี่ดู ว้าวใหญ่มาก นี่ นะครับนี่กำลังบิดตัวแล้วบิดตัวแล้วนี่ เพื่อนรักผม นี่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  เช้าเช้านี่ทันทีนะ จะอยู่หน้านี้ไหม อืม